เปลือกเขียวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวค่ะแต่ว่าตัวนี้จะหวาน
เก็บไม่ได้กี่วันหรือว่ามัน
หลายวันอยู่ค่ะ
ได้ค่ะเพราะว่าถ้าเขาขายอยู่นี่ก็เราคุณว่า คือมันเก็บเมื่อเช้าจริงๆเมื่อวานตอนเย็นมันก็เผากำหมูเสานะ
อันนี้ของไทย
อันนี้ของใครไม่เห็นคนขายเลย
เขาชั่งน้ำหนักไว้เลยป่ะครับ
เออใช่
ตัวเลข3 2
กิโลแล้วเท่าไหร่
<laughs>